ช่วยดับกลิ่น และยังช่วยฟอกอากาศในห้องน้ำให้สดชื่นอีกด้วย มันคืออะไร ต้นไม้ที่ห้องน้ำควรมีนั่นเอง ในห้องน้ำควรมีต้นไม้ที่ช่วยดับกลิ่น กวักมรกตเป็นต้นไม้ที่ช่วยดูดสารพิษและกรองอากาศได้ รวมทั้งช่วยคายออกซิเจนออกมาในตอนกลางคืนอีกด้วย จึงเหมาะสำหรับปลูกเพื่อดูดกลิ่นในห้องน้ำเป็นต้นไม้ที่ดูแลง่าย การเก็บน้ำได้ดีไม่จำเป็นต้องรดน้ำบ่อยๆ สามารถปรับตัวเข้ากับหลากหลายสภาพอากาศได้ดี พลูด่างปลูกได้ทั้งในกระถางและในแจกันโหลแก้ว เลี้ยงได้ทั้งในดินและในน้ำพลูด่างเป็นต้นไม้โตง่ายทนทุกสภาวะอากาศ ที่สำคัญดูแลง่าย จึงเหมาะกับการปลูกในห้องน้ำเนื่องจากมีคุณสมบัติในการฟอกอากาศลดปริมาณเบนซินและสารละลายไตรคลอโรเอทิลีน ช่วยทำลายสารที่เป็นพิษต่อร่างกายได้ นอกจากนี้ยังมีใบและลวดลายที่สวยงาม เป็นต้นไม้ประดับในห้องน้ำได้ด้วย เศรษฐีเรือนในหรือต้นแมงมุมมีเส้นขาวตรงกลางขอบเขียวนำไปตกแต่งในห้องน้ำสามารถช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และช่วยดูดกลิ่นในห้องน้ำไปพร้อมกัน เป็นต้นไม้เลี้ยงง่ายปลูกที่ไหนก็ได้ ชอบอยู่ในที่ร่มต้องการน้ำน้อย ทนความชื้นได้ดี แต่ต้องการอากาศที่ไหลเวียนดีด้วยเช่นกัน ดังนั้นจึงควรนำออกไปตากแดดรำไรบ้างอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้ง ต้นไม้ดับกลิ่นที่สายไม้ดอกไม่ควรพลาดนั่นก็คือเดหลีที่มีดอกไม้เป็นช่อสวยสีขาว หรือขาวแกมเหลืองคล้ายดอกหน้าวัว ส่วนใบสีเขียวมันวาวช่วยเสริมบรรยากาศในห้องน้ำให้สดชื่นสบายตา ควรโดนแดดบ้างเล็กน้อยเช็ดใบบ้างและรดน้ำให้ชุ่มอยู่เสมอ หรือจะปลูกในน้ำก็ได้และแต่ชอบจะเป็นอีกต้นไม้ที่น่าหามาปลูกในห้องน้ำเพราะช่วยดูดสารพิษเบนซินฟอร์มาลดีไฮด์อะซิโตน และสารจำพวกแอลกอฮอล์ทั้งหลายได้ดีเยี่ยม ครบสูตรทั้งฟอกอากาศและดูดกลิ่นในห้องน้ำเลยทีเดียว เฟิร์นบอสตันนอกจากเรื่องความสวยงามแล้ว ยังเด่นเรื่องฟอกอากาศและดับกลิ่นในห้องน้ำด้วย เพราะเป็นต้นไม้ที่ชอบความชื้นสูง จึงสามารถดูดความชื้นในห้องน้ำช่วยลดการสะสมของเชื้อโรคและเชื้อราได้ดีเยี่ยม ต้องการแค่แสงแดดรำไรบ้างเล็กน้อย การรดน้ำไม่ต้องชุ่มมาก หรือคอยพ่นละอองน้ำให้บ้างเท่านั้น สามารถปลูกในห้องน้ำได้สบายมากเลยทีเดียว ต้นไม้นอกจากจะผลิตออกซิเจนแล้ว ยังดูดซับกลิ่นและดูดสารพิษ และยังสามารถเป็นไม้ประดับได้อีก รู้ประโยชน์มากมายแบบนี้แล้ว เราควรหาต้นไม้ที่เหมาะสมกับห้องน้ำของเราบ้างนะครับ มีเรื่องอยากเล่านายต้อมของดีนะกดติดตามให้ด้วยนะครับ